ดูเข้ามาไม่ได้ มันพอดีเหมาะเจาะเลยอ่ะ คับท้องแล้วแม่ขันเข้ามาไม่ได้ อุ้ย มันต้องอ้อมมานะแม่ขัน มันต้องอ้อมนะลูก ไม่ ถ้าจะเดินสายตรงมาเนี่ยมัน มันฟิตเกินนะ โอ้โห ดูครับ ดูพุง พุงคับไปเลย นี่ครับ โอ้ย เบียดมามาก ฝั่งนี้ก็เบียด อีกฝั่งหนึ่งก็เบียดอ๋อถอยถอยถอยลูก เออสวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ก็มาอยู่วัดเหมือนเดิมนะครับ ช่วงพักกลางวัน ขันก็กว่าจะหาที่พักได้นะครับ เพราะว่ามันมีป่าอ้อยป่ามันเยอะมาก แต่ว่าหาที่พักแบบยากมากๆ วันนี้ก็มีอาศัยพักวัด พักวัดเหมือนเดิมนะครับ คือหลวงปู่ท่านใจดีนะครับ พาแม่ขันมาอาศัยมาขอที่พักท่านก็ให้พักเลย จัดแจงที่ให้พัก ให้ผูกได้ให้กินอาหารได้นะครับ ปู่ท่านก็มามอง มาดูแม่ขันนะครับ ซึ่งนานๆมีช้างมาพัก คงจะไม่เคยมีเนาะ เดี๋ยวขอไลน์ลองไปถามปู่ก่อนมีสร้างมาพักจากเทียบ่ปู่บ่เห็นมาจากเทียบ่ปู่ครั้งแรกได้บ่ปู่นี่ อืม ปู่ท่านบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มีช้างเข้ามาพักนะครับวันนี้บรรยากาศมันก็อึมครึมนะครับ เหมือนฝนจะตกเป็นยังไงลูกอิ่มหรือบ่อิ่มบ่มันเนี่ย อิ่มไหมครับ อิ่มแล้วหรือยังวันนี้ ถ้าจะอิ่มแล้ว ดูตาเคลิ้มเลยนะครับ แม่ๆทุกท่าน <laughs> ง่วงแล้วบอ ง่วงก็นอนสิ มาหาพ่อทำไมอ่ะ ไหนบอกว่าง่วง หืมจะมาคุยกับพ่ออ่ะ หืม คุยกับพ่อบ่ หืม ฮะ จะมาคุยกับพ่อบ่ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ อืมไม่เอา ไม่เอา ไม่มีของกิน อันนี้โทรศัพท์ โทรศัพท์ ไม่ใช่ของกิน เป็นโทรศัพท์ เออ มันโทรศัพท์ ไม่ใช่ของกิน เอา เอา เอาอะไรยังไงนี่ หึ ไม่ได้ ก็โทรศัพท์ โอ้ เลื่อนลมเดินดี สะดวกมาก <laughs> หลวงปู่บอกว่าไม่เคยมีช้างมาพักที่นี่ นี่เป็น ครั้งแรก นะครับ ครั้งแรกที่หลวงปู่ได้เชยชม แล้วก็มีช้างเข้ามาในวัด เป็นวัดป่านะครับ เป็นวัดป่า อืม กินเลย แม่ขันกินเลย กินเลย กินเลยจ้ะ อย่าไปเล่นของปู่เด้อนี่ หืม ถอย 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 อืม จะมาทำไมอีก หืม ไปเลย จะเดินไปทำไม จะกินอะไรนั่น หืม หาเครือกินบ่ จะถึงไหมนั่น ได้เวลาพักผ่อนแล้วมั้ง วันนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะตกอึมครึ้ม ถ้าสงัดคนหน่อยนี่แม่ขันนี่บรรยากาศแบบนี้นอนดีมากเลย ไปพักผ่อนก่อนก็ได้แม่ขันจะไปไหนล่ะลูกหืม เอา เอาเข้าไปในซอกนั้นนะมันจะออกได้ไหมนั่นน่ะ หืม มันแคบด้วยนั่นน่ะ เออเข้าไปได้แต่หัวน่ะ ตัวเข้าไม่ได้แล้วน่ะนะ เอา ไหน มันไม่ใช่ ตัวเธอไม่ใช่เล็กๆแล้วนั่นน่ะ ดูครับดูทำทำทำดูคำ อย่าเข้ามาอืม เออเข้ามาได้แต่หัวนั่นแหละเนี่ย ตัวขนาดนี้จะเข้ามาได้ไง ไหนลองดูสิมาหน่อยดิ มานี่มา ลองมา ลองไหม <laughs> ดูดูทำท่า เอาเอาเอา เอาจะเข้ามาได้ไหมเนี่ย โอ้ยดู ช่องแคบๆก็อยากจะมานะ นี่ครับ คือ สมุนไพรของแม่ขันมีเพียบ ดูดู หากินเอาเองนะครับตามสบายในป่า เป็นวัดป่า ซึ่งของกินมีเยอะแยะมากมาย อยากกินอะไรก็กินได้เลยแม่ขัน เอาช่องเล็กๆแล้วเข้ามาได้ไงนะแม่ขันเดี๋ยวเราไปดูกัน ดูเข้ามาไม่ได้ มันพอดีเหมาะเจาะเลยอะขับท้องแล้วแม่ขันเข้ามาไม่ได้ อุ้ย มันต้องอ้อมมานะแม่ขัน มันต้องอ้อมนะลูกไม่ ถ้าจะเดินสายตรงมาเนี่ยมัน มันฟิตเกินนะ โอ้โห ดูครับดูพุงพุงคับไปเลย นี่ครับโอ้ยเบียดมามากฝั่งนี้ก็เบียดอีกฝั่งหนึ่งก็เบียดเออถอยถอยถอยลูกเออ มันเข้าไม่ได้จะพยายามมาให้ได้เอา เออ โอ้โห ควันลายก็ว่ามันกว้างพอสมควรอะแต่ว่าแม่ขันมันก็ติดอะ ติดพุงครับ <laughs> ติดพุงเข้าไม่ได้ อยู่เลย อยู่แอคแม็กเลย อือหืออือหือ กินเข้าไปครับสมุนไพรของป่า เออเพื่อบำรุงร่างกาย เป็นยารักษาโรค อ่ามีใบข่อยก็มีต้นข่อยก็มี วันนี้บรรยากาศอึมครึมน่านอนมากแม่ขัน พักผ่อน กินเยอะๆพักผ่อนเยอะๆนะแม่ขันนะไม่ต้องเครียดอยู่คนเดียวก็สบาย อยู่กับพ่อกับแม่นี่แหละอืม ก็ แค่นี้ก็ดีสุดๆแล้วแม่ขัน ถ้าอยู่บ้านเราไม่มีกินหรอก ก็ฝากเอาช่องไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมา คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องพังขันเงินกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวีดัส สวัสดีครับผม เอาพิงพิงพิง ยืนหลับบ่จะพิงต้นไม้ยืนหลับบ่ นอนได้นะแม่ขันบ๊ายบายสวัสดีครับ